สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดนะคะ หลักหน่วยค่ะคุณพ่อคุณแม่ หน่วยล่างอย่างเดียวนะคะ ฟันมาให้เม็ดเดียวเนาะ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะคะ จังใดมื้อนี้เฮาสิได้รู้พร้อมกันว่าเพิ่นฟันตัวใดมา ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ เซียนส่องก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ ซอยกดไลค์นะคะ ซอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้ว ใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่ง ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันเนาะ เว้าถึงนะคะ แนวทางนี้นะคะ เพิ่นจะให้เป็นเลขนะคะ เม็ดเดียวนะคะ คือเลขตัวเดียวหั่นละคุณพ่อคุณแม่ ตามสูตรเพิ่นก็คือเป็นหลักหน่วยนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ เป็นแนวทางนี้เนาะ ที่เซียนส่องเคยเอามานำเสนอนะคะ อ่ะ โชว์หลักฐานเก่าก่อนนะคะ นี่ เป็นแนวทางนี้นะคะ เว้าถึงงวดที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเนาะว่าหลุดไปนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ แต่เว้าถึงนะคะ เข้ามาหลายต่อหลายงวด คุณพ่อคุณแม่ หลุดงวดเดียวนี่ เอ้ย อย่าฟ้าวถิ่มนะคะ อย่าฟ้าวถิ่ม อย่าฟ้าวปะ ถ้าจับตามองงวดนี้ดีๆนะคะ ไม่แน่นะคะ อาจจะกลับมาเดินอีกก็ได้นะคะ น่าสนใจสำหรับผู้ใดที่จะเอาไปเมื่อยไปแล่นก็ดีเนาะ หรือว่าจะเอาไปรูดก็ดี เพราะว่ามันเป็นล่างนะคะ หรือว่าใครนะคะจะเอาไปจับใส่โตดีโตเด็ดที่เจ้าของมี เจ้าของก็ได้มาเม็ดเดียวคือกันจังซี่ละ กำลังหาคู่สิไปจับ กันลองพิจารณาเลขตัวนี้เบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ก่อนหน้านี้นะคะ เซียนส่องก็ได้ลงแนวทางนะคะของพ่อเถียงนาเฮียนนะคะ ผู้ใดที่รอคอยเด้อจ้า คุณพ่อคุณแม่ฝากเว้าบอกแหน่ หาบ่มีไผ หากำลังรออยู่แล้วแบบหาคลิปบ่เจอนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ดึงโตบุญนำโชคนะคะ มาเว้าแนวทางความฝันของพ่อเถียงนาเฮียนให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังนะคะ ใครที่รออยู่ก็เข้าไปดูเข้าไปฟังได้เลยนะคะ เซียนส่องว่างวดนี้ ความฝันของพ่อค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรนะคะ ไปซอยกันฟังซอยกันตีแน่ว่ามันสิเป็นโตใดเนาะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดที่ตีความฝันเก่งๆค่ะนะ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ได้ลงไปนะคะ แนวทางเด็ดนะคะ สายด่วนปากเกร็ดนะคะ ก็มาแล้วนะคะ ใครที่รออยู่ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เลขวิ่งเพิ่นก็สำคัญคือกัน คุณพ่อคุณแม่ โตเด่นโตวิ่งหั้นนะ ลองเอามาเปรียบเทียบใส่กันว่าเป็นตาจับคู่กับแนวทางนี้บ่เนาะ อ้าว บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องขออนุญาตเขียน คลิปนี้ขออนุญาตเขียนของงวดนี้เลยก็แล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะงวดเก่ากะโชว์ให้เบิ่งแล้วนะเอาแคปหน้าจอก่อนละกันนะคะให้คุณพ่อคุณแม่แคปอันเก่าไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกระดาษแผ่นใหม่นะคะงวดใหม่เซียนส่องจะเขียนแต่งวดใหม่ใส่เลยนะคะเดี๋ยวจะ มันสิเสียเวลาหานะส่วนหนูสิเขียนให้ครบ5งวด6งวดนี่ว้ายสิบ่เป็น20นาทีพุ่นบ่โอ้ยกะโพด <laughs> โพดโพดนะคะ โอเคเนาะ ขอเขียนสักครู่นะคะในระหว่างที่รอนะคะก็ใครนะคะที่สนใจนะคะตัวช่วยดีๆนะคะคุณพ่อคุณแม่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆขายของก่อนจักหน่อยนะคะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาหรือสิเสียเวลาก็สร้างนะคะแต่ว่าหนูต้องขายเพราะว่า <laughs> หนูต้องหารายได้นะคะผู้ใดที่บ่มักกะอย่าฝ่าวฟังก็ได้นะคะให้ผู้ที่เพิ่นสนใจฟังก็ได้นะคะผู้ใดที่อยากมี ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะทุกอย่างนี่ละที่เว้ามาคุณพ่อคุณแม่ซอยได้ด้วยครีมตัวนี้เลยทาง่ายๆนะคะใช้แค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะใส่รวมกับตัวอื่นได้นะคะตอนกลางวันคุณพ่อคุณแม่จะใช้ครีมตัวไหนอยู่สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะตัวนี้นะคะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบโป้งเดียวเลยบ่แม่นใส่มือสองมือเราเห็นผลเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ต้องใส่เวลาแน่นะคะใจเย็นๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ครีมแบบสารแห้งๆอะนะทาแล้วไม่แสบไม่ร้อนหน้านะคะออกแดดหนาบ่แดงนะคะแถมยังเฮ็ดให้หน้าเฮาแข็งแรงอีกต่างหากใช้อย่างน้อยติดต่อกันนะคะอย่างน้อย2กระปุกขึ้นไปเราจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าหน้าเฮาคือจังส่งขาวขึ้นฝ้าส่งจางลงแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากเพิ่มความมั่นใจเนาะอยากให้มีหมู่ถามหมู่ทักหมู่ท้วงนะคะว่าไปเฮ็ดหยังมาอู้เจ้าขึ้นหน้าขาวหน้าใสขึ้นมาแท้นะคะอยากเพิ่มความมั่นใจว่าเฮาบ่ได้คิดไปเอง4กระปุกเลยคุณพ่อคุณแม่ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย4กระปุกขึ้นไปนะคะบอกเลยว่ามีหมู่ถามหมู่ทักแน่นอนว่าไปเฮ็ดหยังมาหน้าคือขาวคือใสขึ้นนะคะบางท่านบางคนยังบ่เบิดฮอด4กระปุกก็มีผู้ถามแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดสนใจกะตามเบอร์โทรด้านล่างนี่เลยนะคะคลิปนี้ลงให้ฟังนี่เด้อนะคะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะผู้ใดมีไลน์ทักมาแห่งดีนะคะใส่เบอร์นี้เข้าไปจะขึ้นชื่อไลน์ว่าบุญนำโชค3นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะบ่แม่นว่าแอดมาซื่อๆนะคะหนูบ่ฮู้ว่าต้องการหยังเนาะให้ทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะโอเคเนาะ ดูแนวทางกันต่อเลยนะคะอ้อแล้วก็ถ้าผู้ใดนะคะที่สนใจนะคะหนูแจ้งในคลิปเลยแล้วกันนะคะว่าหนูบ่มีปลายทางเด้อคุณพ่อคุณแม่มีแต่แบบอโอนเท่านั้นนะคะผู้ใดที่สะดวกนะคะหรือว่าเชื่อใจมั่นใจเซียนส่องแล้วก็คอยติดต่อมาก็ได้นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกนะคะหนูไม่สะดวกเองนะคะหนูบ่มีปลายทางนะคะแต่การันตีรับประกันเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่สั่งปุ๊บนะคะ รอของอย่างน้อย 2-3 วันเท่านั้นนะคะ ของจะไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะเซียนส่องเป็นคนจัดการเองทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ของนะคะ ฝากไว้หน่อยหรือว่าถ้าใครที่เคยสั่งแล้วได้รับของจริงก็สะดวกคอมเมนต์ก็ฝากรีวิวฝากคอมเมนต์ให้เซียนส่องด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ สั่งเครดิตให้หนูได้จักหน่อยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สะดวกเนาะ หลักหน่วย ล่างอย่างเดียว ประจำงวดวันที่ 16 ตค 67 นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเซียนส่องจะถือว่าเป็นงวดที่ 6 เนาะที่เอามานำเสนอนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะมันเป็นเลขตัวเดียวหนูบอกแป๊บเดียวหนูก็ เดี๋ยวมันสิบ่ได้เวลานะ <laughs> ก็เลยลีลาแน่นะคะอย่าฝ่าวให้อย่าฝ่าวด่ากันเนาะ เลขตัวเดียวหนึ่งสิเว้ายังเห็นได้10 นาทีล่ะก็ต้องมีแนวอื่นเว้านำแน่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ16 ตุลาคม 2567 นะคะ เพิ่นฟันไปที่เลขเก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ หน่วยล่างอย่างเดียว16 ตุลาคม 2567 นะคะงวดนี้นะคะถือว่าเป็นงวดที่6นะคะที่เซียนส่องเอามาโชว์คุณพ่อคุณแม่เบิ้งนะคะหนูก็เลยเขียนเป็นงวดที่6ไว้ไม่เกี่ยวกับตัวเลขที่เขาให้มานะคะหนูเขียนว่าเป็นงวดที่6เด้อจ้ะส่วนตัวที่เพิ่นฟันมาเม็ดเดียวนะคะหน่วยล่างในงวดนี้ก็คือเลข9ค่ะ เป็นตะคือบอคุณพ่อคุณแม่เป็นตะเป็นเก้ายัง89 49บ่หรืออีหยังนั่น คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องในว่าคุณพ่อคุณแม่มักบอสำหรับเลขเก้าเป็นตะมาหลักหน่วยคือเพิ่นว่าบอนะคะจิจับคู่มากับอีหยังนะคะแบ่งปันโชคแบ่งปันมันเนาะหาเซียนส่องไปเบิ่งแล้วอู้ ความคิดเห็นคุณพ่อคุณแม่คือเป็นโตเดียวกันไปเบิดทุกอันแน่เนาะคือมักคือกันแท้นะคะหาหนูไปติดไว้หาได้โชคได้หมานนำกันซะดี และก็มีเพื่อนๆในช่องนะเพิ่นก็แอบจอบซ่อมจอบเบิงอยู่นะคะว่า คอมเมนต์เพื่อนๆเป็นจังใดนะคะไปในทิศทางใดนะคะ คนที่เขามาเบิงคลิปเขามาเบิงหาแนวทางเนี่ยก็คือกสิเบิงในคอมเมนต์นำนะคะคุณพ่อคุณแม่กะจังใดผู้ใดมีอีหยังดีๆกะแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนหลักหน่วยล่างอย่างเดียวก็ชัดเจนแล้วนะคะยังไงก็ฝาก FC เอาไปพิจารณาเนาะมักน้ำเพิ่นกระจัดคัดกับพานคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเซียนส่องกับมีหน้าที่นะคะเอาแนวทางดีๆมานำเสนอนะคะได้จากตรงนั้นมาแน่ตรงนี้มาแน่นะคะไปเห็นเอียงดีๆอยู่ไซก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องได้เห็นนำกันนะคะ เพื่อจุดประสงค์เดียวนะคะ เพื่ออยากให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีหมานไปด้วยกันนะคะ บ่ได้มีเจตนาใดๆ นะคะ บ่ได้มีเจตนาสิพาไผเสียเงินเสียทองดอก เพราะว่ามันก็บ่มีไผฮู้คือว่าหั่นล่ะเนาะว่าเลขสิออกหยังแท้ ถ้าหนูฮู้นะบอก หนูบ่บอก บ่ไปเอาแนวทางอื่นมาบอกคุณพ่อคุณแม่ดอก หนูสินั่งบอกเลขเองโลดนะคะ คือตอนนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หนูก็หาแนวทางไปพร้อมๆ กับคุณพ่อคุณแม่นี่ล่ะ ก็อยากให้ทุกท่านเข้าอกเข้าใจกันหน่อยนะคะ บ่แม่นว่า โอ้ย จั่งแม่นเอามาให้เบิ่งหลาย จะอันนี้ก็บ่คือกัน อันนั้นก็บ่คือกัน จักแม่นเอาหลายอันหลายแนวมาให้เบิ่งซะว่าซั่น อ้าว สิบ่ให้หนูเฮ็ดซั่นจั่งใดก็งานหนูนะคะ ก็โปรดเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ จะได้เบิ่งกันไปโดนๆ เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซียนส่องจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังมีนะคะ 10 บนเดินดีนะคะ คลิปหน้าพ้อกันนะคะ ว่าเพิ่นจะฟันตัวใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ